มาถึงระนองนะครับ อย่าลืมแวะที่นี่นะครับ ซาลาเปาทับหลี ของดี ที่ระนองนะครับ
มันมีของเสริม
อ๋อเอา
กินมันนักได้
กินบนรถ
ไม่ได้
กี่ลูก
มันมีขายยังไงบ้างคะ
ลูกละ8 บาท
แล้วกล่องนึงได้กี่ลูก
ถ้ากล่องแล้วแต่น้องจะเอาถ้ามีกล่อง10 ลูก 15 20หรือว่าจะเอากี่ลูกก็ได้ ลูกไม่ใหญ่ขนาดนี้ลูกละ8 บาทเองไม่เหมือนในกรุงเทพ
อ๋อไม่ใหญ่
อ๋อ
ค่ะลูกน่ากิน
หมูสับอะไรบ้างนะคะหมูสับ
สังขยาครีมถั่วดำแต่หมูสับอร่อยกว่าเพื่อนขายดีกว่าเพื่อน
อ๋อ
ร้อนมาก
ไปเที่ยวไหนดี
ระนองเหรอ
ขับไป
ไประนองแล้วก็ไปภูเก็ตต่อครับ
ร้อนค่ะอากาศร้อน
ใช่ร้อน
ขอบคุณนะคะ
ครับขอบคุณครับ หมู่บ้านทับหลีนะครับ ถ้าเราเห็นมีแฟรนไชส์อยู่หลายที่นะซาลาเปาทับหลี แต่อันนี้เรามาถึงก็ต้องสำรวจเลยเพราะว่าเรามาที่ระนองนะครับเป็นหมู่บ้าน เป็นถนนหลักที่จะผ่านจากชุมพรไประนองนะครับ มีประมาณ 40 ล้านนะที่นี่เขาบอก
Let's go. I wake up to a
งั้นเขาเอาข้าวต้มแห้งแล้วก็ก๋วยจั๊บ
โอเค
มีความกุ้งเยอะมาก
เข้ากับบนฝั่งเลย
ดี
ดีเนี่ย
หมายถึงว่าดี
อยุธยาเลยครับ
ได้เวลาออกเดินทางกันต่อแล้วนะครับเราขับรถมุ่งหน้าจากฝั่งผาแดงไปเมืองระนองเมืองรองที่ต้องห้ามพลาดใช้เส้นทางหมายเลข 4 ระยะทางประมาณ 200 กิโลนะครับใช้เวลาขับรถก็ 3 ชั่วโมงนะครับเส้นทางมีความคดเคี้ยวไปมาผ่านวิวป่าไม้สีเขียวชอุ่มสองข้างทางสมกับเป็นเมืองฝนแปดแดดสี่กันเลยทีเดียวที่นี่ขนาดนี้ที่เราไปนะครับขนาดกลางเดือนเมษาเรายังเจอฝนกันเลยนะครับผมและถึงแม้ว่าจังหวัดระนองนะครับจะมีประชากรน้อยที่สุดอันดับ 2 ของประเทศไทยแล้วก็ตามแต่ก็มีประวัติศาสตร์อันยาวนานที่ท่องเที่ยวที่หลากหลายแถมแต่ก่อนยังมีเหมืองแร่ที่สำคัญโดยเฉพาะแร่ดีบุกนะครับที่มีที่นี่เยอะมากมิน่าล่ะครับที่นี่ถึงมีชื่ออีกอย่างหนึ่งก็คือแร่นอง
เนี่ยจุดเนี้ยที่เราอยู่
หรือระนองนั่นเองนะครับ
ขับมาอีกนิดเดียวเราก็มาถึงศาลเจ้าพม่า
ประวัติศาสตร์เรื่องราวที่กินที่เที่ยวอีกมากมายรอทุกคนอยู่ที่นี่นะครับฝากติดตามกันไปพร้อมกับเราด้วยกุลีล่องใต้ระนองจ้า
ความคุ้มค่า ของการทำนะครับ ไม่คุ้มค่าเลย นี่ใช่ไหม อย่างที่ผมบอก คอคอดกะนะถ้านี่เป็นสมัยโบราณเขาจะเขียนว่าคอคอดกะนะ หมายถึงพื้นที่ที่แคบที่สุดของแหลมมาลายู อยู่ในเขตอำเภอกระบุรีจังหวัดระนองนะครับ กับจังหวัดชุมพรนะครับรอยต่อก็คือจากทับหลีซาลาเปาเมื่อกี้มาอีกนิดเดียวนะครับมีพื้นที่ที่แคบที่สุดกว้างประมาณ50กิโลก็คือถ้าเราจะทำคลอง ส่งของที่บอกนะเหมือนคลองปานามาคลองสุเอซเนี่ยเราจะใช้ระยะทางประมาณ50กิโล ล่นระยะทางโดยไม่ต้องไปผ่านตรงไอตัวช่องแคบมะละกานะครับ นี่ทุกคน ก็แผนที่น่าจะทำไม่ตั้งแต่ดีแล้ว นี่อันนี้ก็คือ ฝั่งพม่า แล้วก็มาฝั่งทางนี้ก็เป็นอ่าวไทยแล้วออกแปซิฟิกได้ก็คือไม่ต้องไปผ่านช่องแคบมะละกา ด้านล่าง
เขาบอกว่าอันดามัน
ใช่ถ้าเป็นทะเลก็อันดามันเนี่ยอันดามันอ่าวไทยแต่ถ้าเป็นมหาสมุทรทางฝั่งนี้จะเป็นอินเดียมหาสมุทรแปซิฟิก อยู่ด้านขวามือ นี่ มาดูตรงนี้เลย
นี่เป็นภาษาอังกฤษนะเนี่ย <coughs> แต่ตรงนี้อุดมสมบูรณ์เนาะ
ใช่แต่ที่นี่มันอาจจะเป็นน้ำทะเลน้ำกร่อยอะไรเลยนะเข้ามาทางนี้
เขียว น่าจะใช่ทุกคน
ก็ถ้าตอนนั้นถ้าทำสำเร็จมันก็อาจจะ ตอนนี้อาจจะไปเชื่อมต่อกับไอ้นี่นะครับ โครงการท่าเรือน้ำลึกทวายครับก็คือของพม่าเนี่ยเขาทำท่าเรือน้ำลึกแล้ว มันอาจจะเป็นแบบ ถ้าเราทำสำเร็จก็ตอนนี้อาจจะเป็นเครือข่ายที่เชื่อมโยงกันเลย อันนี้เป็นจุดทางประวัติศาสตร์ที่เราอยากจะมาแวะนะครับ ให้เด็กรุ่นหลังได้รู้ว่าเฮ้ยไทยเคยจะมีการทำคลองแบบคลองปานามาคลองสุเอซ ถ้าทำได้ประเทศไทย เจริญรุ่งเรืองรวย สิงคโปร์นี่คืออาจจะ เงียบไปเลยนะครับ ก็ ทุกยุคทุกสมัยของรัฐบาลก็อาจจะมี การพิจารณาจะทำอยู่เรื่อยๆนะครับตั้งแต่สมัยอดีตแล้ว แต่ อนาคตถ้าเรามีความรู้กับเทคโนโลยีเพียงพอก็อาจจะ กลับมา ทำอีกครั้งนะครับก็ยังไม่สายนะครับนะตอนนั้น โอเค น่าแวะนะครับจุดนี้ไปกันต่อดีกว่านะครับผม ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านคุ้นลิ้นนะครับ จังหวัดระนองนะครับ ร้านขึ้นชื่อติดอันดับ ที่จังหวัดระนองเลยนะครับ ผมดูเจ๊ก้อยครับ สั่งอาหารจานยักษ์มาอีกแล้วครับ เราไม่มีทีมงานครับ เรากินกัน2คนนะครับ อันนี้เมนูที่1ก็คือปลาทูทอดกะปินะครับ อันนี้เราไม่เคยกินนะครับ เราก็เลยสั่งมา150 บาทครับ อันนี้ใบเหลียงนะครับ มาถึงภาคใต้ก็ต้องใบเหลียงแล้วนะครับ ใบเหลียงผัดไข่ อันนี้เมนูแนะนำอีกอย่างหนึ่งนะครับ ของที่ร้านปลา
ฮาริบัตนึ่งไว้
ฮาลิบัตนึ่งบวยนะครับ อันนี้เปรี้ยวๆแล้วก็มีรสชาติพริกไทยด้วยนะครับ แล้วก็นี่ น้ำพริกไข่ปูแต่อันนี้เผ็ดมาก เพราะว่ามีพริกขี้หนูอยู่ด้วยนะครับ ใครไม่ชอบทานเผ็ดก็
เผ็ดเปรี้ยว
อย่างอย่าเพิ่งสั่งอันนี้แล้วกัน เดี๋ยวจะปวดท้องไปซะก่อน อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ
อร่อยค่ะ
อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ อร่อยก็ต้องยกนิ้วสิครับ
อร่อยค่ะกินอยู่ค่ะ
A few moments later.
ถึงช่วงลิ้นจระเข้แนะนำกันแล้วนะครับ มีน้องๆที่คอยดูเราแล้วก็ feedback เรามาว่าอยากให้เดี๋ยวคุณเอาเสื้อลงทำไมครับ
ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> มีน้องๆนะครับเขา feedback มาว่าอยากให้พี่เจ๋งอธิบายรสชาติอาหารที่ไปกินมาให้หน่อยบอกอร่อยอย่างเดียวนี่มันไม่รู้เรื่อง มันไม่สมครบสูตรของการรีวิวนะครับ อันนี้เราก็เลยจะมาบอก อ่ะ ไอปลานี่ก่อนที่หมดไป ปลาฮาลิบัสนะครับ เมื่อกี้ถามจาก น้องเด็กเสิร์ฟแล้วก็คือเป็นปลานำเข้าจากประเทศกรีนแลนด์นะครับ หั่นมาเข้ามาก่อนเป็นตัวใหญ่ๆแล้วก็หั่นมาอย่างละ3ขีด3ขีด3ขีดแล้วก็เอามาทำตัวนี้นะ รสชาติก็จะเป็นเหมือนกับว่า ต้มบ๊วยมีรสชาติของบ๊วย เปรี้ยวๆนิดๆแล้วก็มีขิงแล้วก็มีพริกไทย รสชาติมันจะไม่เปรี้ยวนำ มันจะ พริกไทยขิงแล้วก็บ๊วยเนี่ยพอๆกัน กินแล้วก็ กลมกล่อมว่างั้นเถอะส่วนเนื้อปลา ไม่ได้ดูถูกเขานะแต่ยังเหมือนปลาดอลลี่เดี๋ยวโกคนอื่นเขาไม่รู้จัก นะปลามันเนื้อปลามันแบบเหมือนปลาดอลลี่อะประมาณนั้นนะ แต่มันอาจจะคุณภาพดีกว่านะ คราวนี้ปลาทูเนี่ย ปลาทูผัด กะปิเนี่ยอันนี้ที่กินไม่หมดไม่ใช่อะไรไม่ใช่ไม่อร่อยนะแต่มันอิ่ม คือ ตัวปลาทูเนี่ยเนื้อแน่นเลย แต่ว่าปลาทูเนี่ย ไม่เค็มเป็นปลาทูที่จืดๆมาเลย ดูๆแล้วน่าจะเป็นปลาทูน้ำเค็มนะครับ ถ้าปลาทูแม่กลองน่าจะหน้างอคอหักมากกว่า <laughs> แล้วก็ มันจะได้ความเค็มของกะปิ นี่ที่ผัดมา มันจะเค็มนำตัวนี้นะ กินเนื้อปลาทูไม่เค็ม ใบเหลียง ผัดไข่ ถ้าใครเคยกินก็จะรสชาติเหมือนกับที่อื่นแต่ถ้าใครไม่เคยกินก็คือผักไม่มีกลิ่นเขียวนะ เมื่อกี้กลิ่นเขียวเหมือนกินอะไรกรอบๆกรุบๆเลย แต่ว่ามันจะได้กลิ่นของกระทะที่เขาผัดเหมือนให้มันไม่ไหม้อ่ะ ให้มันมีกลิ่นไหม้ของกระทะอ่ะ
ไข่
นั่นแหละ
ไข่กับกระทะ
รวนกับไข่ใช่แล้วก็อันนี้คือ น้ำพริกไข่ปู ซึ่ง มันก็คือน้ำพริกกะปิเลย แต่ใส่ไข่ปู
เอาไข่ปูมาโรย
แล้วก็ใส่พริกขี้หนูสวนด้วย
ไข่ปูแห้งๆปะมันแกะมันจะแห้ง
มันจะได้แบบกะปิแล้วก็ เผ็ดเลยเปรี้ยวเผ็ดอันเนี้ยเปรี้ยวเผ็ด
เปรี้ยว
คือถ้าไม่กินพริกอ่ะก็คือเปรี้ยวได้เปรี้ยว แต่ถ้ากินพริกไปด้วยคือเปรี้ยวเผ็ดเลย นะอันนี้ สมคำแนะนำจริงๆต้องบอกมาต้องสั่งนะครับ ปลาฮาลิบัส ที่ร้านนะครับปิด เปิดก่อน 8 โมงปิด 2 ทุ่ม ใครมา ถึงก่อน 2 ทุ่มก็สั่งเมนูได้แล้วก็นั่งคุยกันได้อะไรเงี้ยตอนนี้เรามาตอนทุ่มครึ่งตอนนี้ประมาณ 2 ทุ่ม 10แล้วก็ยังคุยกันได้อยู่ นะ โอเคน่าลองจริงๆร้านนี้ขอแนะนำเลยนะครับผม อะไรอะไรอะไร
เอาไปเหยียบก่อน
อะไร อะไรอะไรอะไร
ไปเหยียบก่อน
โอ้โห
เขานอนได้ยังไงอ่ะ
โอ้ ไม่เขาต้องปรับตัวเร็ว เร็ว
มาใหม่ๆนี่นะ
รีบมาเร็วๆ ทุกคนคงงงนะครับตอนนี้เราอยู่กันที่บ่อน้ำร้อนนะครับอยู่ตรงข้ามนี่เลย
นอนไม่ได้หรอกว่ามันต้องมีหมอน
ร้านคุ้นลิ้นอยู่ตรงข้ามนี่เลยนะ ก็ ตรงนี้เป็นลานนะครับ ลานสำหรับ นอนนะครับ หรือทำสปานะครับ โอ้ ไม่อยากคิดว่าถ้ามากลางวันมันจะร้อนขนาดไหน
เชื่อเขาเถอะเราเดินดูละปะ มันเป็นการ
ทำไมเขาจะลองนั่งดูก่อน
นวดเท้าที่ดีกว่า เขาเชื่อ ตรงนี้ดีกว่าตรงนี้ไม่ร้อนด้วย
อ๋อ ตรงนั้นมันเป็นปูนแข็งไง
เขายืนรอตรงนี้นะ
มันเป็นปูนแข็งไง นี่ ตอนนี้เรามาลองนั่ง
หน้าเริ่มแดงเลย
นี่ ลองนั่งกันแล้วครับมันต้องปรับตัว อ่ะอันนี้เดี๋ยวชื่อบ่อน้ำร้อนก่อนที่นี่ชื่อบ่อน้ำร้อนทักษะลักษะนะลักษะวาลินนะครับอันนี้บ่อนี้ก็อยู่ตรงข้ามที่
ครัว
ร้านครัวคุณลิ้น
มันอยู่ในสวนสาธารณะ
ใช่เป็นส่วนหนึ่งของสวนสาธารณะที่เห็นเขามาก็คือเขาก็จะมาวิ่งออกกำลังกายแล้วก็มานอนตรงเนี่ยพื้นสปาตรงเนี้ย
ตรงนี้ปิด3 ทุ่มนะตรงนี้
ตรงนี้คือเปิดตี 5ปิด 3 ทุ่มนะ ก็คือเขาบอกว่าถ้าแนะนำถ้าใครจะมานอนเนี่ยควรจะมีผ้ามาลองนอน แต่บางคนถ้าแบบคุ้นชินแล้วตอนนี้ก็
เขามีผ้ารองศอกรองอะไรอย่างนี้อยู่
ลองศอกลองอะไรคือในส่วนของกางเกงอะไรเนี่ยไม่เท่าไหร่หรอก แต่ทำไมพื้นนี้ทำไมถึงร้อนก็เพราะว่าไอ้น้ำร้อนเนี่ยมาอยู่ข้างล่างเลย เขาทำให้พื้นตรงเนี้ยเป็นบ่อร้อนอยู่ข้างล่างแล้วก็ทำเป็นปูนขึ้นข้างบนคิดดูมันระอุขึ้นมาบนปูนได้ปูนก็ต้องหนาด้วยนะ นี่เห็นเขาทำอยู่เนี่ยเห็นไหม ยืดเส้นยืดอะไรกันก็ว่าไป เห็นไหม
เขาพยายามไม่ให้หัวมันโดนอ้วนมันร้อน
<laughs>
อย่าให้หัวมันโดนเพราะว่านี่แค่นี้เลยเออเหมือนอากาศมันร้อนอ่ะมันจะทำให้เราปวดหัว
เออ
เขาทำอย่างเงี้ย
<laughs> ดูเขาเป็นตัวอย่างครับ <laughs> เขามาทำโยคะก็เหมือนประคบร้อนอ่ะเข้าใจใช่ไหม เออ
ได้
เออ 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 เอาอย่างงี้ขอโทษนะครับทุกคน คือเท้าเขาแดงเลยเห็นไหมมันร้อนขนาดไหนขอโทษนะทุกคน <laughs> เออ อันนี้ ไม่อยากจะโม้เลยนะ ก็อันนี้ไม่อยากจะโม้เลยที่เนี่ย เหมือนบ่อน้ำร้อนที่แบบ ไต้หวันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไหม
ที่เราไปเลยไปโถ
ใช่ไหม เออไปโถ
เออ
ไปโถเมืองไทยแล้ว
ก็คือเขาจะมีบ่อตาบ่อใหญ่ๆแล้วก็จะมีให้แช่นะครับ
ไปดูดิ
นี่ขวัญฟุ้งเลย
นี่ไง
นี่ เดี๋ยวเดินดูก่อนเดี๋ยวเดินดูก่อน
โอ้ เอาแช่ลงไปได้ด้วย
เออ เอาอย่างงี้ เขาคิดว่ามากลางคืนเนี่ยดีกว่าเยอะ
ใช่
<laughs> มากลางวันแล้วเอ้ย นั่งไม่ได้เลยนะ <laughs> ใช่ไหมนั่งแบบเนี้ยข้างล่างก็ร้อนอีกแล้วก็ข้างบนก็ร้อนอีก
ใช่ โอ้ยดูดิ
อันนี้เขารู้สึกว่าเขาจะเรียกบ่อพ่อบ่อแม่อะไรเนี่ยมันจะเป็นตาน้ำออกมา
นี่เหรอ อ๋อ นี่ไงบ่อพ่อ
เนี่ย เออไหนไหน
นี่บ่อพ่อ คือตรงนี้เหรอมั้ง
เนี่ย บ่อพ่อนะครับ
เนี่ยเขามีเวลาป่ะอันนี้น่าจะมี
อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไง
ตาเมีย ตอนนี้ไป 3 ทุ่ม
เออ
6 โมงเช้า
อ๋อ โมงเช้า
อืม
ถึง3 ทุ่มอันนี้ภาพโดยรวม50 บาท เนี่ยแล้วน้ำที่ไหลๆตรงเนี้ย
อืม
มันก็เป็นน้ำร้อนใช่ไหม เดี๋ยวเราเดินมาทางนี้หน่อย
อืมอันนี้เขาแบบทำเป็น
แตะน้ำสิ
ก็ยังไม่กล้าไง อ่ะ
<laughs>
มันคือน้ำต้มมา ไอ้เหี้ย โอ้
โอ้ย
อ๋อหนูก็เลยก็ได้ค่ะไม่ไหวค่ะเออเหี้ย ว่าหนูคือต้มมาม่าได้เลยเขาบอกเลย
<chuckles> อ้าวเธอไม่คิดอ่ะน้ำระเหยเป็นไอ
ไม่ใช่
ใช้อุณหภูมิเท่าไหร่น้ำก็ระเหยเป็นไอ
100
100 องศาแล้วดีดูนี่ <chuckles> นี่ไอขึ้นละ <chuckles> ไม่น่าใช่65มันต้อง
โอ้ยมืออมเลยอ่ะ
<chuckles> เป็น100หรือเปล่า
อันนี้ยังนั่นอยู่แต่อันนี้คืออย่างร้อนอ่ะ
ใช่ เขาก็เรียกว่าบ่อพ่อไง
โอ้ย
<chuckles> ร้อนจัด ตอนเย็นๆตอนเย็นๆนะครับ
แต่ละคนยังกินกินชิๆกันอยู่เลย ไม่ใช่เย็นนะคะอันนี้ดึกแล้ว
ดึก 3 ทุ่มละ
3 ทุ่มแล้ว
3 ทุ่มแล้ว
เหมือนคือโอเคแหละอากาศมันไม่ร้อนเนาะทุกคนก็แบบ
เออ
เหมือนคล้ายๆมาพักผ่อน
เออ
ก่อนนอนแช่เท้าก่อนนอน
ใช่
กลับไปนอนน่าจะ
ใช่
สบาย
นอนสบาย การันตี การันตีเลยว่า3 ทุ่มยังเปิดอยู่ ใช่ไหม การันตีเลย3 ทุ่มยังเปิดอยู่
ตรงนี้น่าจะเปิดตลอดแหละแต่ตรงปุ้นอ่ะเหมือนหัวที่ว่ามันเป็นอาคารนะอยากรู้
อาคารปิดแล้วเนี่ยที่เราไปเมื่อกี้ปิดแล้ว
ตอนนี้จะน่าจะได้มายังไง
อาคารกับบ่อน้ำที่เสีย50 บาทก็ปิดไปแล้วนะครับ แต่ว่าบ่อนอกก็คือมาได้ครับสว่างดู
นี่คืออะไร
ไฟสว่างเลย
สปาเหมือนกันเป็นสปาเหมือนกันเนี่ยเขาน่าจะสัมปทานให้เขา
อ๋อ เออใช่
น้ำพุร้อนอ่ะ
อ๋อ น้ำแร่ร้อน
ตายตายตาย
ป่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าเรามีโอกาส ก็ จะแวะมา ดูบรรยากาศตอนกลางวันอีกทีนะ
กลางวัน
<chuckles> แล้วก็
เปิดตี 5ถึง3 ทุ่มถึง3 ทุ่มอ๋อถ้าป้ายนะ
เธอจะมาตี 5นะครับ
ไม่ใช่
โอเคครับเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ Good morning นะครับทุกคนสวัสดียามเช้าและเราก็ได้มาสถานที่ท่องเที่ยวอีกหนึ่งที่ที่จังหวัดระนองแล้วนะครับ
ที่นี่คือ
ภูเขาหญ้านะครับ ดูซะก่อนความสวยงามนะครับ
สวยจังเลยดูดีเขียวมา ก
มานะครับมา
ความเป็นจริงก็คือ
ตอนนี้นะครับภูเขาหญ้า ความเขียวขจีก็ได้หายไปแล้วนะครับ
ตามฤดูกาล
ก็ ภาพที่เห็นณตอนนี้ ที่คนเห็นนะครับก็คือ
ภูเขาหญ้าเหมือนกัน
ก็ภูเขาหญ้าจริงๆนะครับ
แต่มันแห้งไปละ
แต่ว่าภูเขาหญ้ามันแห้งนะครับ มันก็เปลี่ยนไปตามฤดูกาลใช่ไหมที่เราดูมาเมื่อกี้
ใช่ค่ะ เพราะว่าเรามาในช่วงเมษายนนะคะก็มันจะเป็นช่วงหน้าแล้งนะคะถ้าใครมาเดือนพฤศจิกายนถึงเมษายนนะคะก็จะเจอกับภูเขาหญ้าแห้งแบบข้างหน้าของเรานี่ค่ะ
<chuckles> <laughs>
แต่ถ้าใครไม่ได้แต่ถ้าใครอยากเห็นเขียวๆนะคะ
เออ
โอ้ย แมวอ่ะ
เอาลงมาเร็ว
ต้องมา พฤษภาคมถึงตุลาคมนะคะ ก็จะเป็นเขียวเหมือนในรูปที่เขาโชว์เมื่อกี้นะคะ
ก็เขาบอกว่าเมืองระนองเป็นเมืองฝนแปดแดดสี่นะ ก็คือช่วงที่ฝนแปดมามันจะเขียวนะครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้เลย
แต่ถ้าแดดสีก็จะเป็นแบบนี้นะจ๊ะ
โอ้ว้าว
เนี่ยจ้ะตอนนี้ก็
ว้าว
9 โมงนิดๆนะจ๊ะ
ว้าวทางเนี้ยเดินขึ้นได้นะเขาให้เดินขึ้นได้เพราะว่าเขาต้องการให้เป็นจุดชมวิวอยู่ข้างบนนะ
ใช่จ้ะ 360 องศาเขาบอก
ใช่แล้วเขาก็บอกว่าตอนเย็นๆนะตามรูปโปรโมทเมื่อกี้ก็จะมี
น้องวัวนั่นไงนั่นไงน้องวัวข้างหน้านั่นน่ะ
เขาจะเอาวัวมาปล่อย นั่นไงวัว
น้องวัว
นู่นๆไกลๆนู่นนะคือวัว
น้องวัว
นั้นตรงนี้ก็คือเป็นทุ่งหญ้าสำหรับเลี้ยงวัวด้วยนะครับ
ใช่จ้ะมันก็จะทำให้ภูเขาแหลมแย่แห่งนี้มีชีวิตชีวานะจ๊ะตอนนี้ก็มีชีวิตชีวาจ้ะ
<laughs> มันคือหญ้าอะไรหญ้าคา เฮ้ยแต่มันมีมิตินะ
บ้า ก็เขาบอกว่ามัน 2-3 ลูกเรียงกันอยู่เนี่ยเล็กๆเนี่ย
เนี่ยเส้นทางเนี่ยมันทำให้เป็นนำสายตาเข้าไปนะ แต่จะบอกว่าใครมาที่ระนองนะจะไปที่พังงาแล้วก็ภูเก็ต ยังไงก็ต้องแวะแหละเพราะว่ามันเป็นติดริมทาง นะ
ใช่จ้ะ
แล้วเรามาเนี่ยมา 8:30 เพราะว่าไม่ได้ร้อน ซึ่งที่เรามาเนี่ยมีรถมาประมาณ4 คัน 5 คันนะมาเรื่อยๆแต่เขามาแวะนะ
แล้วก็
เขามาแวะแล้วก็เขาก็ถ่ายตรงริมทางเนี่ย
กลับไปแล้ว
แชะแล้วเขาก็กลับไปก็เป็นจุดแวะไงจุดแวะเช็คอินว่าฉันได้มาถึงแล้วนะครับ
ใช่จ้ะ
ตื่นเช้ามารับวิตามินดีกันที่ภูเขาหญ้าจังหวัดระนองกันสักหน่อยนะครับขับรถออกมาจากตัวเมืองระยะทางประมาณ4 กิโลก็ถึงภูเขาหญ้ากันแล้วนะครับใครที่อยากได้ภูเขาหญ้าสีเขียวขจีแนะนำให้มาช่วงพฤษภาถึงตุลาคมนะครับผมรับวิตามินดีกันเพียงพอแล้วก็ลุยกันต่อเลยดีกว่านะครับผม ถึงเวลาคาบเรียนประวัติศาสตร์กันสักเล็กน้อยนะครับจังหวัดระนองเป็นจังหวัดเล็กๆอยู่ฝั่งตะวันตกของประเทศไทยนะครับโดยในอดีตเป็นป่ารกร้างผู้คนอาศัยอยู่น้อยนะครับแต่ก็มีทรัพยากรที่สำคัญนั่นก็คือแร่ดีบุกนะครับโดยผู้ริเริ่มเปลี่ยนป่ารกให้เป็นเมืองเศรษฐกิจนั่นก็คือคอสู้เจียงนะครับคนจีนฮกเกี้ยนที่ภายหลังนะครับได้เป็นเจ้าเมืองระนองและเป็นต้นกำเนิดของตระกูลณระนองนะครับ ซึ่งก็ไม่แปลกใจนะครับที่เราจะเห็นวัฒนธรรมจีนนะครับอยู่ในตัวเมืองระนองหลายๆที่นะครับซึ่งเรื่องราวบางช่วงบางตอนนะครับได้ความกรุณาจากคุณลุงโกศลทายาทรุ่นที่5นะครับได้บอกเล่าเรื่องราวให้เราฟังนะครับและแกครับเอาของเก่าๆดีๆมาโชว์ให้เราทั้งสองคนซึ่งถ้าใครไปจังหวัดระนองแล้วนะครับอย่าลืมไปแวะทักทายแกที่จวนผู้ว่าเก่าจังหวัดระนองนะครับรับรองได้ความรู้แน่นๆแน่ๆนะครับ
เนี่ยเป็นจานธรรมดานี่
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
จานธรรมดานี่แต่อันนี้มันพิเศษคือของฝรั่งเศสนะ
อือฮึ
อ๋อค่ะ
สีเขียวเมืองที่ดำๆนี้ชื่อเมืองลิโม ก็บอกอยู่ทางภาคใต้ฝรั่งเศส
อืม อือฮึ
นะครับซึ่งใน Google จะ บอกว่าจานใบนี้ทำเมื่อปี 1904
อืมยังไม่เกิด
โอ้โห 100 ปีอ่ะ
ก็กว่า ร้อยปีอะนะ
โอ้
แล้ววันนั้นเขามาจากรัฐสภาฝรั่งเศสผมก็ให้เขาดูฝรั่งเศสมาเห็นแล้วตกใจว่ามันเหลืออยู่ได้ไง
อื
เพราะที่บ้านเขามันไม่มีแล้วมันหายากก็เราเหืลือเป็นชุดไง
อืม อ ม
อ
อืม
แต่เขามาสอนให้เราดูวิธีดูตามอันนี้
ืม
อืม
เธอดูที่หน้าจานนี่เห็นมือแล้วไม่นี่
เฮ้ย เออโปร่งแสง
ก็เรียกว่า porcelain ก็คือมองทะลุได้
อืม อืม
แต่ของจริงเขาเรียก bone china คือผสมกระดูก
อืม
เนี่ยตอนแรกเราไม่รู้เหมือนกันฝรั่งเศสมาสอน
คือหมายความว่าจานนี้ทำมาจากกระดูกด้วยใช่ไหมครับหรือว่าไง
อืม
ใช่ใช่ใช่ผสมกระดูก
อืม
เห็นไหม
อืมอุ้ย
เห็นไหม
เห็นครับ
โอ้จัดมาแล้ว <laughs> ถึกแสง
อืม
อืม
โปร่งแสงใช่
ใช่ไหม
ของจริง
ใช่ความจริงต้องเป็นอย่างนี้
ให้ลองเรียนแบบ
จะอยู่ในจานและกับข้าวมาวางมันอุ่นอยู่ได้นาน
อุ่น อ๋
อ๋อ
ไม่เคยเห็น
อ ไม่เคยเห็นค่ะครั้งแรก
อ๋อโอเคโอเคมาถ่ายรูปเธอมาถ่ายรูปยืนบนพรมนี้
อืม <laughs> เราเป็น VIP เลยนะเนี่ย
ยืนบนพรมยืนตรงกลางข้อมือ
อ่าฮะ
ปิดรอยแตกให้เรา
อ่าฮะ
และจับอย่างนี้
อ่าฮะ
ถ่าย
อืม
ให้เห็น
นี่ถ่ายให้เห็นด้วย แป๊บนึงนะ เราถ่ายรูปไว้ก่อน
อาคือกับคุณลุง
<laughs> ถ่ายรูปไหนๆก็มาแล้ว อ่า หนึ่งสอง โอเคครับ โอ้ถ้าสมัยก่อนเขาทำยังไงเขาทำยากนะเนี่ย
จานสองชั้นนะมันทำยาก
อ
อืมื
ม
สองชั้นแล้วก็ไอ้ตัวนี้มันต้องทำต่างหาก
ใช่
อันนี้เขาบอกว่าที่ทำคือทำอย่างนี้ครั้งหนึ่งอันนี้ครั้งหนึ่งนี้ครั้งหนึ่ง แล้วก็นั่นแล้วก็ใช้น้ำยามาต่อเชื่อมกันนะ
อืมมันเป็น
มันเป็นชิ้นเดียวกันนะ
นวัตกรรมนะเนี่ยสมัยก่อนเนี่ย
ใช่ มันต้องใช้
ร้อยกว่าปีแล้วว่า
อืม 100กว่า
นวัตกรรมที่แบบ
มันร้อยกว่าปี
ปีเนี่ย
ว่า
ร้อยกว่าปีแล้วอ่ะ
อืม
ใช่ไหมนี่มันของฝรั่งเศส
ค่ะ อ
อื
ื
ม
ม
ฝรั่งเศสเรามาขายที่เกาะปีนังแล้วสกุลระนองไปซื้อจากเกาะปีนังมาใช้ที่ระนอง
ปีนัง อ
อืืม
ม
อันนี้จานไม่รู้นะ
สุดยอด
ค่ะ
เดี๋ยวให้ดูอันนี้
ไม่รู้
<laughs> โชคดี
อืม
โอ้ย ถ้าเธอทำตกเมื่อกี้แล้วก็ <laughs> บอกเลย
แล้วเธอดูไปนี้ จานใส่ผลไม้นะ
ลายคล้ายๆกันเลย
ตอนแรกผมคิดว่าที่ไหนมันก็มี
อ่า
แต่ฝรั่งมาแล้วบอกดูให้ดีๆนะอันนี้ไม่ธรรมดาดูยังไงให้ดูที่ปากมันครับปากมันจะเบี้ยวๆเห็นไหมครับ
อ่าใช่ครับ
ฝรั่งบอกที่มันเบี้ยวๆเพราะเป็น handmade
อ
อืม
และจะมีหนึ่งเดียวของโลกเพราะจะทำให้เบี้ยวแบบนี้ไม่ได้อีกแล้ว
ืม อืม
ทำครั้งไหนมันก็เบี้ยวไปอีกแบบนึงไง
อืม อื
อืม
ม ดูว่าเป็น handmade ได้ก็คือตรงนี้
ตรงนี้
อืมอืมอืม
ดูที่มือ
อื
ดูที่ปากมัน
อืม
ถ้าทำด้วยเครื่องจักรมันจะเรียบ
ม
ใช่ใช่
อ่าใช่
ใช่ไหม
ครับ
ใช่ใช่ใช่
แล้วนี่เธอฟังเสียงสิ
เหมือนระฆังเลยเสียง
มาเหมือนละครั้งเนี่ย
ใช่
กังวานดี
อ
อันนี้ก็มองทะลุได้เหมือนกันอันนี้
ืม
เห็นไหม
อืม
สุดยอด ขอขอบคุณคุณลุงโกศลไว้อีกครั้งณที่นี้ด้วยนะครับ ครั้งนี้เวลาน้อยไปหน่อยนะครับสำหรับระนองนะครับ เราก็เที่ยวได้เฉพาะบนบกเท่านั้นนะครับ ถ้ามีโอกาสหน้าได้กลับมาอีกนะครับ รับรองเราจะไปเที่ยวทะเลกันนะครับสำหรับสถานีต่อไปนะครับ เราจะมุ่งหน้าเข้าสู่ภูเก็ตนะครับ เป้าหมายหลักในการท่องเที่ยวภาคใต้ของเราในครั้งนี้นะครับ เราจะไปอยู่ภูเก็ตกัน 2 วัน 2 คืนนะครับ ไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างนะครับ รอติดตามรับชมใน EP หน้านะครับ ภูเก็ตจ๋าเจ้านายจ๋าไปหาแล้ว นี่ตอนนี้ ดูคิว
ไม่ไกลเท่าไหร่ตอนนี้เนี่ยแค่นี้แหละ
อ๋อ ก็มีคิวแค่นี้ โต๊ะเขาก็ไม่ใช่โต๊ะเขาร้านเขาก็มีโต๊ะเยอะอยู่นะ
ตรงนู้นน่าจะสั่งกลับบ้านแน่เลยข้างหน้า
มีสั่งกลับบ้านได้ด้วย
มี LINE MAN ตรงนั้นอ่ะ
อ๋อ แต่ที่บอกครับว่าที่ร้านติดอยู่กับสี่แยกพอดี มันก็เลยไม่มีที่จอดรถนะ ก็ขับเลยตรงนี้ไปหน่อย ก็ไปหาที่จอดรถที่เราเปิดคลิปตอนแรกนะครับ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใกล้แล้ว โอเค ข้าวต้มแห้งจะมาลองกันซิว่าเป็นยังไง
เดี๋ยวเขาจะให้เมนูเลยนะเดี๋ยวถ้าถึงคิวตรงนั้นให้เมนูเลย
อ๋อให้สั่งก่อนเลย โอเค ไป ว้าแล้วก็มาถึงนะครับ
มันต้องปรุงไหม
นี่ ก็ รอคิวไม่นาน แต่ว่ารอให้เขาทำประมาณ 15 นาทีนะ ก็อันนี้ก็คือก้อยกลัวว่าจะสั่งมาแล้วก็เกิดข้าวต้มอร่อย ก็เดี๋ยวจะมาแย่งกันอีก ก็เลยสั่งทั้งข้าวต้มทั้งก๋วยจั๊บ แต่ปกติเขาไม่กินข้าวต้มอยู่แล้ว ก็เลยสั่งมา2อย่าง แล้วก็คิดว่ามันน่าจะพอดีพอดีนะ กินแบบอิ่มอย่างเงี้ย แต่ดูนะ
น่าจะไม่หมด
ถ้วยใหญ่นะ
ใช่ใหญ่
ใหญ่ ใหญ่เลยถ้าเทียบกับมือ เทียบกับมือ